ชี้ชะตาเข้ารอบทีมชาติไทยวันนี้หากเก็บ 3 แต้มเต็มเข้ารอบทันทีพร้อมบวกค่าสัมประสิทธิ์ FIFA World Ranking รวมบวก 4.42 ขณะที่โค้ชสิงคโปร์ชี้จุดอ่อนไทยทำลายเกมครองบอลสู้งานนี้ไม่ง่ายและนี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีโค้ชญี่ปุ่นตัดญี่ปุ่นมันแน่ขณะที่สตาร์ดังช้างศึกมั่นใจไทยเปิดเกมรุกจัดเต็มใส่ลอดช่องเลี้ยงจี้กินตัวทำเกมถล่มสิงคโปร์ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามทีมชาติไทยของเรานะครับจะลงสนามนัดที่ 3 แล้วนะครับต้องบอกว่าก่อนเกมเนี่ยเรามาดูทางคู่ต่อสู้ของเรากันบ้างนะครับเดี๋ยวจะรู้แต่ตัวทีมเรานะครับแต่ยังไม่รู้เรื่องของสิงคโปร์ต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยทางด้านของเฮดโค้ชสิงคโปร์เนี่ยเป็นชาวญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับนั่นก็คือทางด้านของซุโตมุโอกุระนะครับแล้วก็คุมทัพเนี่ยลงไป2เกมแล้วนะครับก็เก็บมา6คะแนนจากชัยชนะเหนือกัมพูชา 2-1 นะแล้วก็ชนะติมอร์เนี่ยไป 3-0 นะครับแล้วก็คราวนี้เนี่ยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเจอกับทีมชาติไทยแล้วก็เป็นกุนซือชาวญี่ปุ่นเหมือนกันนั่นก็คือมาซาทาดะอิชิอิแหละครับเรียกว่าซามูไรตัดซามูไรนะครับถ้าหากว่าเกมนี้เนี่ยใครเก็บ3แต้มได้ก็เข้ารอบทันทีเพราะฉะนั้นนัดสุดท้ายเนี่ยมันจะเบาแล้วก็จะสามารถ Recovery ร่างกายนักเตะแล้วก็จะเล่นนัดรอบรองชนะเลิศได้ถัดไปนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าทั้งคู่เสมอกันก็ต้องไปลุ้นนัดสุดท้ายซึ่งของไทยเนี่ยก็ไม่ง่ายนะเพราะว่ากัมพูชาเนี่ยเขาโอนนักเตะมานะต่างชาติมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้เคี้ยวอะไรสบายขนาดนั้นส่วนสิงคโปร์เขาไปตัดกับมาเลเพราะฉะนั้นเกมนี้สำคัญสุดๆใส่ได้ใส่จัดได้จัดนะครับทางซึโตมุโอกุระกุนซือของทีมชาติสิงคโปร์เขาสัมภาษณ์ไว้นะครับเขาบอกว่าการเตรียมตัวของแต่ละเกมเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็ทุกคนในทีมเนี่ยทุ่มเทเต็ม 100% เกิน100เลยก็ว่าได้ดังนั้นเขาสามารถที่จะเลือกผู้เล่นคนไหนก็ได้ลงสนามนะครับและการฝึกซ้อมของเขาเขาบอกว่าทำได้ดีทุกคนถึงแม้ว่าอาจจะมีผิดพลาดบ้างส่วนบุคคลในการเจอกับติมอร์แต่ว่าทีมโดยรวมเนี่ยเขาบอกว่าทีมเขาทำได้ดีส่วนการเจอกับทีมชาติไทยเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นบอกว่าการแย่งบอลคืนมาจะเป็นกุญแจสำคัญสำหรับเกมนี้เพราะว่าเรามีนักเตะคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันเราจะไม่เสียประตูมากนักเราพัฒนาขึ้นมาในเกมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะอาศัยการครอบครองบอลการออกบอลทำให้เราสามารถเดินหน้าทำประตูได้แต่ว่าในแต่ละเกมเนี่ยมันมีเวลาพักเพียง2วันดังนั้นตอนนี้ต้องเตรียมตัวให้ดีเพื่อเจอกับทีมชาติไทยรู้ว่าทีมชาติไทยเนี่ยดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับแต่เราก็จะสู้กับพวกเขาให้ได้แต่ว่าสิงคโปร์เนี่ยมีข่าวร้ายนะเขาจะไม่มีซาฟูวานบาฮารุดดินตัวนี้เป็นตัวหลักนะเซนเตอร์ตัวหลักนะครับก็ไปทำข้อตกลงกับสลังงอ FC ของบาฮารุดดินไว้นะครับว่าถ้าหากว่าแข่งตรงกันเนี่ยนักเตะก็จะต้องไปเล่นให้สโมสรเพราะไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์เพราะฉะนั้นแล้วสลังงอเนี่ยมีเกมนะครับกับเปรักในวันที่ 17 ธันวาคมจึงต้องเรียกตัวคืนสโมสรขณะที่สิงคโปร์ก็จะเจอกันกับไทยเนี่ยวันเดียวกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละทีมมันมีปัญหาเหมือนกันหมดนะครับแต่ขณะเดียวกันครับมันมีภาพซ้อมของทีมชาติไทยออกมาเหมือนกันนะว่าสุภโชคสารชาติเนี่ยเตรียมที่จะคืนสนามแล้วนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีข่าวว่าอาจจะยังไม่พร้อมเนี่ยนะครับแต่อิชิอิเขาก็ต้องมาวัดใจกันอีกทีมันเป็นศึกวัดใจเหมือนกันนะว่าเอาไงกันแน่จะเอาลงหรือว่าเก็บไว้ก่อนนะครับในเกมนี้หรือจะเป็นตัวสำรองได้หมดนะครับก็อยู่ที่การประเมินสถานการณ์ของมาซาทาดะอิชิอิเฮดโค้ชทีมชาติไทยแต่เขาก็เปรยๆเหมือนว่าอาจจะยังไม่เสี่ยงหรือว่าต้องเช็คดูทุกวันนะครับก่อนเกมนะฮะส่วนนิโคลัสมิเคลสันเนี่ยเขาก็บอกเหมือนกันว่าเกมทีมชาติไทยเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องเกมรับของทีมคู่ต่อสู้ที่รับเยอะรับต่ำเราก็ต้องแก้ไขตรงนี้ให้ได้มาซาทาดะอิชิอิครับเปิดเผยถึงเรื่องนี้นะครับว่าอาจจะไม่ส่งสุภโชคสารชาติลงถ้าหากว่าไม่พร้อมจริงๆนะครับซึ่งเกมนี้มีความสำคัญหลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะติมอร์ 10-0 มาเล 1-0 และเกมนี้หากเพียงชนะเก็บอีก3แต้มก็จะเข้ารอบ 100% นะครับสภาพความพร้อมตอนนี้เนี่ยไม่มีแน่ๆเนี่ยไม่มีเบนจามินเจมส์เดวิสนะครับที่บาดเจ็บไปก็รออยู่หลังจากจบอีก2เกมนี้ไปน่าจะฟิตทันไหมต้องรอเช็คกันอีกทีนะครับส่วนบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยเพิ่งเจ็บล่าสุดบอกได้เลยครับว่าโอกาสหายกลับมาเฉิดฉายนี่โอ้โหมันจะยากเอานะเพราะเวลามันน้อยเหลือเกินเพราะเบนมันเจ็บก่อนหน้านั้นไงซึ่งทั้งสองคนเนี่ยจะกลับมาในรอบรองชนะเลิศแต่อาจจะกลับมาได้สภาพความพร้อมเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ต้องมาวัดกันอีกทีส่วนสุภโชคสารชาติตอนนี้ลงสนามฝึกซ้อมแล้วเรียกความฟิตแล้วนะครับน่าที่จะมีโอกาสได้ลงสนามแต่ว่าน้อยขนาดไหนมากขนาดไหนอยู่ที่อิชิอิหรืออิชิอิเขาก็บอกว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆเนี่ยเขาอาจจะไม่เสี่ยงเลยขอดูวันต่อวันที่ตัวเองเป็นห่วงคือถ้าฝืนไปแล้วเนี่ยแล้วแบบเล่นแล้วเจ็บขึ้นมาอีกทีนี่คือยาวเลยนะจบเลยนะทัวร์นาเมนต์นี้เพราะฉะนั้นแล้วเขาขอประเมินอีกทีขอปรึกษาหมอก่อนปรึกษาแพทย์แล้วก็สตาฟโค้ชทีมงานคนอื่นๆภายในทีมก่อนว่ามันได้ไม่ได้นะครับส่วนนิโคลัสมิเคลสันแบ็คขวาทีมชาติไทยนะครับเปิดเผยว่าการไม่มีนักเตะตัวหลักๆเนี่ยที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามีนักเตะคนอื่นๆที่มีคุณภาพเหมือนกันนะครับขณะที่เกมรับของคู่ต่อสู้เนี่ยไม่ว่าจะมาเลติมอร์หรือว่าใครก็แล้วแต่เพราะว่าการเจอทีมชาติไทยทุกคนรับหมดเลยนะครับในการสร้างโอกาสของเราเนี่ยมันก็เลยสร้างยากนะส่วนในเกมที่มีการสอดซ้อนกันเวลาเสียบอลเนี่ยนิโคลัสบอกว่าไม่ใช่ปัญหาของเขานะครับเขาเต็มที่อยู่แล้วเพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือการซ้อมและโฟกัสทำให้ดีที่สุดนะครับ ส่วนเซนเตอร์แบ็กอย่างโจนาธานเข็มดีนะครับที่มาคู่กับเฉลิมศักดิ์อักขีเนี่ยล่าสุดบอกว่าสิ่งที่ทีมชาติไทยของเราอาจจะต้องปรับนะ ตอนที่มีบอลต้องเล่นด้วยความมั่นใจต้องพยายามโอ้โหนี่มาแบบแนวดุดันฮึกเหิมนะพยายามทำให้ดีขึ้นแต่ต้องปรับเล็กน้อยแหละทุกคนในทีมพยายามทำเต็มที่แล้วทำได้ดีต้องพยายามซ้อมทำให้ดีขึ้นในการซ้อมถ้าทุกคนหายเจ็บกลับมามีขุมกำลังที่เพิ่มขึ้นสมบูรณ์มากขึ้นมันก็คงจะดีนะครับทางด้านของปฏิวัติคำไหมก็ยอมรับเหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยมีอาการล้าจากการเดินทางไปแข่งขันนะครับแต่ว่าแน่นอนแล้วครับตอนนี้ทุกคนก็พร้อมเป้าหมายนะครับก็คือเก็บชัยชนะให้ได้8เกมรวดตลอดการแข่งขันทั้งทัวร์นาเมนต์นี้เอาง่ายๆกะชนะทุกนัดไม่มีเสมอไม่มีแพ้นั่นเองนี่คือความมั่นใจของช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ ขณะที่มาเลเซียนะครับหลังจากที่แพ้ไทยไปโอ้ปลดกุนซือเลยนะครับก็หลังจากจบการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้นะซึ่งเขามีข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าตั้งกุนซือมากประสบการณ์ของเจลีกมาคุมทัพนะครับสมาคมฟุตบอลมาเลเซียหรือว่า FAM นะครับก็ Football Association of Malaysia นะครับประกาศแต่งตั้งปีเตอร์ชคามอฟสกี้โหเดี๋ยวนี้อาเซียนเอาของดีมาเยอะนะอดีตกุนซือทีมดังเจลีกชาวออสเตรเลียวัย 46 ปีเป็นกุนซือทีมชาติมาเลเซียคนใหม่ต่อจากเปามาตี้บิเซนเต้โดยกุนซือดันจิงโจ้จะเข้าสายงานต่อหลังจากจบ AFF เป็นต้นไปนะยังไม่ใช่เข้ามาตอนนี้นะสำหรับสคามอฟสกี้เนี่ยแฟนบอลชาวไทยก็น่าจะรู้จักแหละเพราะว่าเขาคืออดีตเฮดโค้ชของธีรศิลป์แดงดาตอนที่ค้าแข้งอยู่กับชิมิสึเอสเพานะครับแต่ตอนนั้นนี่จัดทีมก็ไม่ค่อยลงตัวนะและก่อนหน้านั้นก็คือมือขวาของอังเก้ปอเตสโคคูยุคที่คว้าแชมป์เจลีกฤดูกาล 2019 ที่มีโกอุ้มธีรทรเป็นแบ็กซ้ายตัวหลักนั่นเองนะครับภารกิจของสคามอฟสกี้กับค่าจ้างเงินเนี่ยริงกิตคนนี้สมาคมฟุตบอลมาเลเซียได้ระบุไว้ชัดเจนว่าเป้าหมายคือการผ่านเข้ารอบ AFC Asian Cup 2027 และพาทีมทะยานสู่อันดับท็อป100ของโลกนั่นเองนะครับก็คือเอาว่าค่าจ้างไม่เกี่ยงนะครับแต่ขอให้ผลงานดีไว้ก่อนนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็คือข่าวสารของฟุตบอลอาเซียนของเราหลายๆทีมนะมันนะปีนี้นะครับยังไงฝากติดตามกันได้โดยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ มาแล้วทริป VIP สุด Exclusive ลุยดูพรีเมียร์ลีกถึงประเทศอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะปืนใหญ่อาร์เซนอลพร้อมเกมเดือดหงแดงลิเวอร์พูลปะทะนักบุญเซาท์แฮมป์ตันทัวร์สนามฟุตบอลยักษ์ใหญ่แดนผู้ดีเที่ยวชมนครมหาวิหารโบราณของอังกฤษและเป็นมรดกโลกยูเนสโกช้อปปิ้งกลางกรุงลอนดอนกินหรูอยู่สบายกับผมแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อนพร้อมออกเดินทาง 6-14 มีนาคม 68 สนใจติดต่อตามรายละเอียดด้านล่างนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตที่คอบอลไม่ควรพลาด